สวัสดีสำหรับท่านผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับ เนื่องจากว่า ไม่ค่อยสะดวกเรื่องเวลานะครับ วันนี้ก็ พอดี มีเวลามากหน่อยนะครับก็ ขอทำคลิป แบ่งปันนะครับครับให้ท่านผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ อันนี้ก็เป็น กล้วยหอมนะครับ กล้วยหอม อาจจะเรียกได้ว่าเป็น กอแรกที่ปลูกนะครับที่เคยได้รีวิวไว้นะครับที่ผ่านๆมานะครับ ต้นนี้ก็น่าจะเป็น เครือที่สามแล้วนะครับนะเป็นเครือที่สามแล้วนะครับ ที่ แก่นะครับ ก็ ดูลูกนะครับ ค่อนข้างกลมแล้วนะครับไม่ค่อยมีเหลี่ยมแล้วนะครับมีเหลี่ยมเห็นเหลี่ยมเล็กน้อยนะครับก็คิดว่า น่าจะ แก่พอสำหรับ ตัด ได้แล้วนะครับก็เลย วันนี้ก็เลยทำการตัดอันนี้ก็ถ่ายคลิปช้าไปหน่อยนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็คือ อ่า พอ นะครับ ผมเอาไม้ นะครับไม้ที่ค้ำออกเนี่ยนะครับ ฮะ เอาไม้ที่ค้ำออกนะครับ นะต้นของเขาก็ เอลงมาเกือบจะหักนะครับ นะ ทีนี้ผมก็ ใช้ มือดึงเครือนะครับ ดึงเครือแล้วก็ มันก็หักตรงคอนี้พอดีนะครับนะก็ไม่ต้องใช้ มีดช่วยเลยนะครับไม่ต้องใช้มีดช่วยเลยนะ นะก็เป็นขั้นตอนหลักๆของการตัดกล้วยต้นสูงๆนะครับ ก็คือ อ่า ทำให้เขาหักบริเวณคอตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เขา ห้อยลงมาลักษณะนี้เราก็สามารถ ตัดเครือกล้วยได้สะดวกนะครับอ่า อันนี้ก็ เดี๋ยวผมก็จะดำเนินการ นะฮะ ตัด นะครับแยกหวีกล้วยนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสไตล์ของผมนะครับนะ ก็ ทำลักษณะนี้มาเกือบ ทุก ทุกต้นทุกเครือนะครับนะเดี๋ยวก็จะทำให้ให้ให้ได้ดูนะครับ นะครับ อ่ะนี่เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็ ตัด แยก นะครับ หวีกล้วยแต่ละหวีออกมานะครับ แล้วก็ เอามาวางนะครับ บนใบตองที่ ได้วางรองไว้นะครับ เพื่อให้ ยางของเขาไหลออก ให้แห้งก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ขนย้ายนะกลับบ้านนะครับนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นการ ตัด นะ แบ่งปันการตัด กล้วยหอมนะครับนะสำหรับ สวนของ เกษตรช่างทำนะครับนะ ก็ ขอขอบคุณ ท่านที่เข้ารับชมนะครับนะ ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ